โอเค นักเรียนช่วยตอบคำถามแบบนี้นักเรียนจะเข้าใจดีนักเรียนจะรู้ว่ามันคืออะไร ฟังก์ชันมันมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างวัตถุประสงค์ของครูคือ ครูอยากให้นักเรียนบอกส่วนประกอบต่างๆหน้าตาของมันปุ่มนี้ชื่อปุ่มอะไรได้ No to display of an oscilloscope นี่เนาะบอกว่ามันคือ หน้าจอเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างเพราะว่ามันถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าคำว่า oscilloscope มันคือเครื่องมืออะไรกันแน่ที่มันจะต้องแบ่ง display กับ front ออกมา front panel กับข้างหลัง back <laughs> ข้างหลังยังไง ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง แล้วก็วิธีการ set up เพื่อการใช้งาน อย่างน้อยนักเรียนต้องบอกส่วนประกอบของหน้าจอ display ได้ front ของ oscilloscope ได้ front panel ของ oscilloscope แล้วก็ setting using ได้ โอเค we'll start เลยนะ เอ้าทำไมฝั่งนี้ มาเร็วจังเลยอะภาษาไทยฉันเนี่ยไม่ได้ ดูทีละคำความกว้างความกว้างความกว้างในที่นี้เดี๋ยวเรามาดู vocab ก่อนเนาะความกว้างในที่นี้ก็คือกว้างทางความสูงนะคะมันจะมีสองแบบสูงกับ amplitude คำที่สอง frequency ความถี่อันนี้นักเรียนทราบอยู่แล้วใช่ไหมความถี่หลายรอบแล้วเนาะหลายรอบหรือยังอย่างคาบเวลาค่ะคาบเวลาน่าจะเป็นคำศัพท์ใหม่ที่อาจจะเจอขึ้นมาในวิชาพวกเรามันชื่อว่า period period คือคาบเวลาช่วงเวลาในหนึ่งคาบเวลาในหนึ่ง cycle หนึ่งรูปคลื่นหนึ่งสัญญาณ เวลาต่อช่องมันชื่อว่า time per division ต่อไปนี้ถ้าเกิดได้ยินคำว่า time per div หรือว่า time per division หรือว่า time per sec อะไรก็แล้วแต่มันคือเวลาต่อหนึ่งช่อง เดี๋ยวเราไปดูว่า ในจอของ oscilloscope มันจะมีกี่ช่องต่อไปเป็น volt per division division ก็คือแรงดันต่อช่องเหมือนกันอ้าวทำไมไม่แปลเนี่ยตรงเนี้ย โวลต์ต่อช่องเฉยแรงดันต่อช่องโวลต์นะคะต่อไปเป็น ground terminal ก็คือ ground ต่อไปเป็น waveform รูปแบบของรูปคลื่นหรือไม่บางทีเขาก็เรียกว่า waveform ก็คือรูปสัญญาณรูปคลื่นของสัญญาณหรืออีกตัวหนึ่งค่ะมันชื่อว่า signal signal ก็คือสัญญาณเหมือนกัน โอเค accent ครูอาจจะออกไม่เท่ากับ teacher เดี๋ยวค่อยไปฟัง teacher อีกทีนึงแต่ว่าให้คุ้นผ่านไปก่อนว่าอ๋อคำในลักษณะนี้มันออกเสียงแบบนี้นะ โอเคทีนี้มาดูหน้าตามันเลยค่ะเมื่อกี้คำศัพท์ test สิ เอาไว้ทำไมไปเร็วอ่ะ เอาใหม่ เมาส์อ่ะ Test test number one ยังไม่มา number two ก้องภพมาแล้วเหรอคะ
ครับ
อ่ะก้องภพความกว้างของสัญญาณ ความกว้างทางความสูงของสัญญาณ เราเรียกว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
ผมมาไม่ทันครับขอโทษครับ ผมเพิ่งเข้าตะกี้เลย
คุณเข้าตะกี้เลย โอเค
ครับ
เลขที่3 number three ช่วยเพื่อนหน่อย
ครับ
อ่ะ โหลด PowerPoint ครูใน Classroom เปิดคู่กันเวลาเรียนเนาะเวลาเรียน
คัดรูม
อ่ะ มา อ่านว่า
แอมติจูดครับ
amplitude เอ้ยธนาเกินความถี่อ่ะทุกคนตอบพร้อมกัน ฉันจะแยกโสตประสาทฟังได้ทุกคน เพราะว่าครูเห็นว่าทุกใครเปิดไมค์บ้าง อ่ะ ตอบพร้อมกันเลยความถี่ ความถี่วิทยุ
ฟรีเควนซี่ครับฟรีเควนซี่
ความถี่
Frequency
เห็นชื่อครับ
Yes okay and next คาบเวลา อ่ะอันนี้คาบเวลาคือ period period ละคร period เขาว่า period คือคาบเวลา ต่อไปเป็น อ่านทีละคำ
Time
time
per division
time per division division time per division ต่อไปเป็น
โวลต์เพอร์
volt per division yes volt per div ก็ได้นะ
ดิวิชั่น
ถ้าเขาเขียน volt แล้ว slash div ก็เหมือนกัน มันตัวย่อนะ โอเค ต่อไปเป็น
Ground terminal
ground terminal ต่อไปเป็น
เวฟฟอร์ม
waveform ต่อไปเป็น
ว้าเหว่พอครับ
Signal.
ซิกนอล
signal โอ้อาจารยาเธอ ไม่เธอได้ยินแล้ว
ใช่อาจารย์หนูเพิ่งเข้า9 โมงด้วย
จ้ะ
ขอโทษค่ะ
โอเค
ตอนแรกก็เฮฮา
มาค่ะ หน้าตาออสซิลโลสโคปแบ่งออกเป็นสองแบบ
สองอย่าง
แบ่งออกเป็นสองประเภท แบบแรกเราเรียกว่า analog analog คือใช้มือหมุนหมุนหมุนทุกอย่าง อีกแบบหนึ่งเรียกว่าดิจิตอล ดูความแตกต่างระหว่างอนาล็อกกับดิจิตอลไม่ได้บอกว่าให้ดูสีเด้อให้ดูหน้าตาของมันนี่เห็นไหม พวกเนี้ย มันจะมีขึ้นมาใน display ตรงนี้ว่าอะไรเป็นอย่างไร แต่ตัวนี้เราต้องคำนวณคิดออกมา มาดูตัวที่ใช้งานในปัจจุบันเลยค่ะ Digital Oscilloscope Digital Oscilloscope อ่ะ หน้าตามันเป็นประมาณนี้ มาดูส่วนแรก Digital Oscilloscope เนี่ยก็จะสามารถวัดสัญญาณทาง เทคนิคได้ทางวงจรได้วัดสัญญาณอะไรได้บ้างเนาะ วัดได้หมดเลย มาดูในส่วนแรกเราเรียกว่ามันว่า display เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ วัตถุประสงค์ของครูคือนักเรียนต้องบอกส่วนประกอบของ display ได้นะ มาดูตัวแรกจ้ะ ตัวนี้เขาเรียกว่า
เมนู
ใครยังไม่ได้เช็คชื่อนะ อ้าวพนะธีรยุทธออกไปไหนคเชนครูเห็นคเชนแวบๆว่าคเชนเพิ่งเข้ามาแล้ว
ครับ ผมตื่นสายครับจอห์น
คเชนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะในกรอบสีแดงอ้าวครูมีคำศัพท์มาเลยเหรอ
Major ครับจอห์นเป็นเมนูตรงนี้ครับจอห์น
ต่อไปเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเมนูก็คือกดเลือกว่าจะเอาฟังก์ชันไหนออกมาใช้งานนะ ตัวต่อมาค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้แสดงถึงความถี่ค่ะแสดงถึงความถี่ frequency นะหน่วยมันเป็นอะไรความถี่
เฮิร์ตครับ
ทุกคนตอบได้นะทุกคนฮัลโหลทุกคนตอบได้ตอบเช้ากว่าเพื่อนก็ไม่เป็นไรลูกให้ได้ยินเสียง
เออ
ตัวนี้ใช้บอก time per division ค่ะ horizontal status horizontal คือแนวตั้งหรือแนวนอน
แนวนอนครับ
แนวนอนครับ
แนวนอน ฮัลโหลทุกคนหลับไปแล้วมั้งนี่ ได้ยินเสียงใครบ้างนะแนวนอน time คือช่วงเวลาต่อช่องอ่ะ ในจอสโคปนี้ทั้งหมดมีกี่ช่องได้คำตอบแล้วพิมพ์เข้ามาในช่องแชท
หกครับ
ดูดีๆครูไม่ได้บอกว่าสัญญาณสีเหลืองนี้นะครูถามว่าจอมันเนี่ย background จอสีดำเนี่ยทั้งหมดมีกี่ช่อง
10 ช่อง
อะ
เอานับหมดเลยเหรอจ๊ะ
ขนาดเท่าไหร่อ่ะขนาดบอกเป็นขนาดก็ได้
10 คูณ 10
10 คูณ 10 ครับ
10 คูณ 10โอเคเก่งมากทุกคน10คูณ10เรียนนับข้างบนไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อยู่ไหน
10 คูณ 10ก็100ครับ
หืม
8 8คูณ 10ครับ
อยู่ไหน อะไรนะคะพนวัน
ครับ 8คูณ10ครับ
กฤษณาพงษ์ใช่ไหม เนาะ
เอ้ย10 คูณ 8
8 คูณ 10
8 คูณ 10
จ้า8เนาะ มา10คูณ10อันนี้มันนับทางนี้ไงเมื่อกี้10 แล้วมันก็ฝั่งนี้ไม่นับไงฝั่งนี้ไม่นับคิดว่า10เหมือนกันฮัลโหล
โอ้ขอโทษนึกว่าเป็นลูกบาศก์ ใช่ผมคิดว่าเป็นเหมือนลูกบาศก์
อ่ะ <laughs> จริงๆแล้วจอขนาด10คูณ10ก็มีอันนี้ของเราเป็นรุ่นนี้นะคะของเราเป็นรุ่นนี้
รุ่นเก่าอ่ะมันเลยเป็น
เป็นรุ่นเก่าเป็นรุ่นเก่า
รุ่นราคาถูก
<laughs> อ่ะต่อไปตรงนี้เดี๋ยวก่อน เมาส์เนี่ยเดี๋ยวก่อน
จานถอดเมาส์ทิ้งเลย
ช่องนี้ค่ะ ช่องนี้สังเกตว่ามันบอกว่าบอก volt per division ช่องนี้นะ ช่องดำๆเนี่ยนะ แรงดันต่อช่องทาง vertical status vertical คือแนวตั้งหรือแนวนอน
ตั้งครับ
vertical คือแนวตั้งถูกต้อง ดูครูบ้างอะไรบ้าง เวลาเรียนหนังสือเนี่ยเผื่อเขาใบ้อยู่ฮัลโหล
หลับตาเรียนนะ
<laughs>
อย่าหลับตาเรียนเปิดทิ้งไว้ข้างหูแล้วก็นอนฟังอยู่ถึงซีก็ได้เด้อ
หลับหูหลับตา
จินตนาการเอา
เป็นการซึมซับอีกอย่างอาจารย์
หลับหูหลับตาเรียนเรียนไปก็ไม่ได้เด้อฉันเสียใจ อ่ะทีนี้ให้เรียนดูมันมีกี่ชนะมันมีกี่อันที่บอก volt per div
อะไรนะครับอาจารย์
มีกี่อัน
สองอัน
สองอันครับ
มีสองแสดงว่า scope รุ่นนี้จะมีการวัดได้ถึง2 channel 2ช่องสัญญาณ เรียนดูสัญลักษณ์หลังเลขหนึ่งแป๊บนึงนะ
อาจารย์ก็มองไม่เห็นกัน
นี่ไงครูขยายแล้วนี่ไง เห็นยัง
50 MU อ่ะ
นักเรียนเห็นดูไหมหลังเลขเห็นดูไหมอะไรเนี่ย นักเรียนเห็นหลังเลขหนึ่งไหมเป็นสัญญาณตัวเนี้ยเป็น AC หรือ DC คะ
AC เหรอครับ
AC volt นะคะ AC volt นะคะ ขอโทษค่ะ
แม่ตอบทั้งวันถูกเจอหรอก
500 มิลลิโวลต์นะคะ ส่วน channel 2 เป็น AC หรือ DC คะ
ดีซี
ดีซี
DC เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์2ตัวนี้ต้องทราบได้แล้วจากมิเตอร์ที่ให้วาดรูปแล้วก็วาดแล้วด้วย เนาะเพราะฉะนั้นมันมีทั้ง Channel 1 แล้วก็ Channel 2 เรามาดูว่า volt per division ตั้งไว้ที่เท่าไหร่เนาะของแต่ละ Channel โอเค ต่อ อ่ะตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมามันบอกว่า waveform marker คือมันวัดสัญญาณตรงเนี้ยเทียบเห็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งตรงนี้เห็นไหมหมายเลขหนึ่งตรงนี้ มันบอกถึงว่าสัญญาณเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ตรงนี้ แกนนี้เทียบ ground เพราะฉะนั้น ground ของวงจรจะอยู่ตรงนี้นะคะ เส้นตรงกลางที่หมายเลขของแต่ละ channel อยู่ มันว่า
แกน x แกน y เหรออาจารย์
<coughs> ใช่ <coughs> อ่ะเพราะฉะนั้นเส้นกลางคือเส้น ground ตรงนี้ หมายเลขหนึ่งเนาะถ้ามันวัดสัญญาณสองสัญญาณพร้อมกัน มันก็อาจจะไม่ได้ซ้อนทับกัน เราจะหมุนเลขตัวนี้ขึ้นไปอยู่ส่วนอื่นก็ได้ แต่ให้รู้ว่ามันเทียบแกนแค่ เริ่มตรงนี้เนาะ เดี๋ยวขอจังเลยวันนี้ ไม่อะ ตัวต่อมาค่ะ โอ้เร็วไปอีกแล้ว waveform position ค่ะตำแหน่ง 0 0 0 0 0 นักเรียนลองมองดูจอ ถ้าเรามองจากซ้ายมือสัญญาณมันจะขึ้นจากฝั่งข้างล่างขึ้นข้างบน เราฝั่งข้างล่างเป็นฝั่งลบ ฝั่งบนเป็นฝั่งบวก สัญญาณบวกลบนะ อ่ะ นักเรียนดู ตรงนี้ จากที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้มิเตอร์เป็นตัววัดแรงดันแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าในวงจรทั้งนั้นเลย แต่พอมาวันนี้ เราสามารถใช้ออสซิลโลสโคปซึ่งเป็นเครื่องมือวัดสัญญาณทางไฟฟ้าได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟตรงหรือไฟสลับ เราจะเห็นรูปด้วยวันนี้ ถ้าเรามองจากฝั่งซ้ายมือเนี่ย อาจจะมองไม่เต็มรูป เพราะฉะนั้นเวลาเรามองตรงใช่ไหม โดยปกติทั่วไปคนมองตรง ตรงนี้ปรับให้เส้นกลางตรงนี้เป็น0 0นะคะ0 0เราจะเริ่มดูตรงนี้ขึ้นมานี่ สัญญาณรูปนี้ที่เห็นอยู่เราเรียกว่าสัญญาณ sine wave ใช่ไหม sine wave sine waveform นั่นแหละ wave ก็คือ wave ก็คือคลื่นสัญญาณ sine โอเคนะ memory แล้วนะว่าสัญญาณ sine ที่มีสัญญาณขนาดทางด้านบวกและด้านลบขึ้นลงแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆเราเรียกว่าสัญญาณ อะไรนะคะ
ไซเวฟ
สัญญาณแซนครับ
ไซน์เวฟฟอร์ม
sine wave นะคะ
เอาไซไปเวฟ
อย่างเงี้ยเหรอ ถ้า square wave สัญญาณอะไรคะ square wave square
สี่เหลี่ยม
จะแต่ square root อาจารย์
สี่เหลี่ยม ไม่คล้ายกับ square root เลยคนละเรื่อง อ่ะ เจ็บคอนะมันเนี่ย เมื่อกี้ ทีนี้มันจะเริ่มต้นที่ 00ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเต็มคลื่นนักเรียน
อาจารย์ก็อยากขำนะครับ เอาไปแล้วค้างไปแล้ว
อันนี้ออก นักเรียนดูตรงนี้ ตรงนี้นะ ดูแค่ในรูปนะดูแค่ในรูปนะ ดูที่เมาส์ครูชี้อยู่ตรงนี้นะ เปลี่ยนเมาส์ เปลี่ยนไม่ได้ละเพราะว่าใช้ฟังก์ชันซูมไปละ เริ่มต้นขึ้นตรงนี้ ลงมาตรงนี้เขาเรียกว่าครึ่ง cycle ถ้าจากตรงนี้มาถึงตรงนี้คือ1 cycle
หนึ่ง
1 cycle คือ1รอบ1รอบ นักเรียนดูซิสัญญาณในจอเนี้ยมีทั้งหมดกี่ cycle
สอง สองครึ่ง
สอง
สองครึ่ง
หา
ใครว่า 2 cycle กดยกมือมา
สองครึ่งไซเคิล
สองครึ่ง
สองครึ่ง
ใครว่า 2 cycle ครึ่ง
ใช่วะ
2.5 cycle ยกมือมา
มาเราตอบเราต้องยกมือนะ
ใครว่า3 cycle กดยกมือมา
เดี๋ยวบนลงละบนล่าง
ใครว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บน
cycle ยกมือมา โอเคทีนี้มาดูครูอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ไม่ใช่ละ ดู ฟึ้มดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะดูตรงนี้นะดูเริ่มต้นตรงนี้นะ จากจุดเนี้ยที่เมาส์ครูชี้ไปไล่ไปเรื่อยๆขึ้นมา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 จบตรงนี้คือครึ่ง cycle เมาส์ครูจะเริ่มจากจุดนี้ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างขึ้นกำลังไต่ขึ้นข้างบนจบตรงนี้เส้น
ครึ่ง
ground ของหมายเลขหนึ่งเลยนะฝั่งซ้ายมือเนี้ย เขาเรียกว่าหนึ่ง cycle เพราะฉะนั้นสัญญาณทั้งหมดในจอนี้ เรายังไม่นับอันนี้ก่อนเพราะมันเป็นเสี้ยวหนึ่งแล้วนะที่มันเต็ม หนึ่ง cycle หรือสอง cycle กับอีกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งรวมกันก็เป็นครึ่ง cycle เป็น
ซอส
2.5 cycle นะคะ
ไม่
สองครึ่งครึ่งค่ะ ใครยังมองไม่ออกเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวครูจะให้ดู
กว่าแล้ว มันคือวิทยาศาสตร์ มันคือวิทยาศาสตร์
เรียบร้อยต่อไป ครูขอเมื่อกี้เรามีตัวอื่น ในนี้ครบแล้วแต่ว่าพอดีปุ่มตรงนี้มันมาด้วยกับรูปนี้พอดีตัวนี้เรียกว่า function key function key เรียกกันสั้นๆว่า F 1 2 3 4 5 function key 1 function key 2 function key 3 ฟังก์ชัน4ฟังก์ชัน5เรียก F 1 F 2 F 3 F 4 F 5นะคะ
ครับ
เข้าใจโอเค
ครับ
มาทีนี้เราตอบพร้อมกัน นั่น เราตอบพร้อมกันโอ้ย เร็วมากเลยตรงเอ้า เมาส์มือเนี่ยตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
เมนูอะครับ
แม่ดูดีๆเมาส์ฉันเปลี่ยน
เมนู
อ๋ออ๋ออ๋อฟังก์ชัน
ฟังก์ชัน
ฟังก์ชันคีย์
ฟังก์ชันสิอาจารย์ไปวงก่อนนั้นอ่ะอาจารย์ไปวงก่อนเลยผมก็ไม่รู้
Function key อ้าวครูก็เอาเมาส์ไปตรงนี้เสร็จแล้วครูเลื่อนมาตรงนี้
เดี๋ยวสุดยอด
Function key มา
นัมเบอร์วันความเหลี่ยม
number one ความเหลี่ยมร้ายกาจนักนะกลมขนาดนี้ใครบอกเหลี่ยมฮัลโหลไม่ใช่แล้ว
กลมบล็อก
ขอโทษค่ะตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
เมนู
เมนูครับ
เมนู
Yes เมนู ตัวนี้ล่ะคะ
ฟรี
เมาส์ชี้อยู่ตรงนี้
ฟรีเควนซี่
Yes frequency ความถี่ เมาส์ชี้ตรงนี้แล้ว
Time
Time per
Temper Division
Time
division.
per division yes บอกเวลาในการเกิดลูกคลื่นในหนึ่ง cycle เมาส์ชี้ตรงนี้ค่ะ
โวลต์เปอร์ดิวิชั่น
Volt per division กี่ channel คะ
สอง
สองแชนแนล
สอง channel channel บนที่โชว์อยู่เป็น
ของ channel
เอซี
A
AC channel ที่สองที่โชว์อยู่เป็น
AC
เป็นดีซี
D C
DC เราสามนักเรียนคิดว่า
DC.
think เราสามารถเปลี่ยนเป็น channel หนึ่งเป็นวัด DC ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทราบว่าเรากำลังวัดสัญญาณอะไรที่ใช้ channel ไหนเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
Waveform Maker ครับ
Waveform marker นะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิด PowerPoint อยู่เลยตอบครูได้เยอะเชียว น่ารัก ตรงนี้เรียกว่า
เวฟฟอร์มโพซิชัน
Waveform Position ครับ
Yes waveform position เก่งมากทุกคนจำได้หมดแล้วตรงนี้ เลิศ ทีนี้มันไม่ได้จบแค่นี้ไง เพราะว่า
มีข้างหลังด้วยนะครับ
ทาดา มันจะมาเต็มเครื่องแล้วจ้า
โอ้โหเกียร์แบบ
ตัวนี้นะคะ power switch เปิดจ้าจ้า
Power switch
ตรงนี้โดยรวมแล้วเรียกว่า LCD display นะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราแยกออกไป คุยรายละเอียดข้างในมันมาแล้ว อ๋อตรงนี้มา
ฟังก์ชันคีย์
function key โอเค ทีนี้ ตรงนี้นะคะ USB A type port ตรงนี้นักเรียนสามารถ พอนักเรียนวัด ถ้าเป็นมิเตอร์เนี่ย นักเรียนต้องจดใช่ไหม นักเรียนต้องจดลงไป แต่ถ้าสมมตินักเรียนใช้งานจริง
ชาร์จแบต
สมมติไปเจองานจริง นักเรียนสามารถเสียบ thumb drive เสียบ flash drive.